หากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีความจำเป็นไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ให้แจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยทำเป็นหนังสือซึ่งต้องระบุเลขประจำตัวประชาชน และที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้าน ภายใน เจ็ด วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน เจ็ด วันนับแต่วันเลือกตั้ง สามารถแจ้งด้วยตัวเอง หรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทน หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ ให้ไปเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิ์อยู่ครับ โดยความจำเป็นดังกล่าว มีเหตุผลสมควรอันเนื่องจากเหตุสุดวิสัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปธุระเร่งด่วนในพื้นที่ห่างไกล เจ็บป่วย และไม่สามารถเดินทางได้ เป็นผู้พิการทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางเองได้ มีความจำเป็นอยู่ระหว่างการเดินทางออกนอกราชอาณาจักร มีถิ่นที่อยู่ไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง ทั้งนี้หากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง บุคคลดังกล่าวจะถูกจำกัดสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้สมัครสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกวุฒิสภา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการการเมือง ข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง และตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นทั้งหมด โดยจะถูกจำกัดสิทธิ์ครั้งละ สอง ปี การรักษาสิทธิ์ของตัวเองเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม